อ่ะเก้าสิบเก้าสิบปีเลโก้
ครับผม
งานวันนี้เป็นไงบ้างพีพีบิวกิ้น
ก็ที่จริงงานวันนี้นะตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็เป็นการฉลอง เก้าสิบ ปีของเลโก้ที่จัดทั่วโลกแต่ว่าเมืองไทยก็จัดด้วย นี่คือความพิเศษตรงนี้
เพราะจริงๆผมมีความสุขมากครับเหมือนตอนเด็กเราก็จะมีเล็กๆน้อยๆอยู่ในห้องเราแบบมีแบบเศษเล็ก ๆ แบบยำอยู่ในกล่องใหญ่ๆแต่ว่ามันเหมือนวันนี้มันเหมือนมาเที่ยวดิสนีย์แลนด์ของเลโก้เลย
อืม
แบบเราเราได้เจอแบบตัวหลายๆตัวแบบทั้งตัวเก่าๆตัวใหม่ที่พิพิธภัณฑ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนาะอย่างแบบพีพีบอกว่าแบบเล่นมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
มันคือการการเล่น
ใช่ใช่ครับก็จริงๆเล่นเลโก้มาตั้งแต่เด็กครับตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าเลโก้ที่จริงมันไม่ได้เล่นแค่เฉพาะเด็กได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับผมมีเลโก้เทคนิคด้วยมีตัวเลโก้มาจากหนังนู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยครับผมก็ใครที่ชอบสะสมก็มาสะสมกันได้
เป็นไงบ้างคะ อ่าฮะ
ในแง่ของการฝึกเขาเรียกว่าฝึกปัญญามันฝึกยังไงบ้างมันช่วยส่งเสริมทักษะตรงนี้ยังไง
พี่ว่ามันช่วยฝึกสมาธินะครับเวลาเรานั่งต่ออะไรเงี้ยเราโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งเราตั้งใจทำให้เสร็จแค่เราทำมันเสร็จเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าเออเราก็ภูมิใจ
อืม
จริงๆเลโก้นี่มันช่วยเสริมสร้างจินตนาการอะไรให้กับเด็กๆบ้างวัยเด็ก
จริงๆมากๆเลยเหมือนกันเพราะจริงๆตอนเด็กเราก็จะเป็นเด็กที่ซุกซนอะไรเงี้ยคือพอต่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ได้สองวันเราก็ต้องถล่มมันทิ้งเพื่อที่เพื่อที่จะอยากได้พวกชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วพอเรามีเยอะมันเหมือนกับว่าตลอดเวลาที่เราคิดอะไรหรือเราทำอะไรเงี้ยผมกับพี่ๆก็จะแบบก่อสร้างมันขึ้นมาอะไรแต่มันคือมันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วเพราะมันก็จะผสมหลายๆสีมาจากหลายๆอันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าที่เราสนุกที่เราได้กล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
จริงๆเคยต่อเยอะกี่ชิ้นน่ะ
ทุกวันนี้ยังต่อเลโก้
อะไรฮะ
ต่อเยอะกี่ชิ้น
ก็มันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนลังลังหนึ่งอะเปิดมาก็คือพูนออกมาแบบมีแบบหลายๆแบบ
ทุกวันนี้ยังต่อเลโก้อยู่ไหม
ก็ต่อต่อบ้างนานๆทีแต่ว่าหลังๆผมจะต่อไม่ค่อยเสร็จอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราแบบเราแบบพอเราตั้งใจว่าวันนี้เราจะทำทำปุ๊บเราเราทำไม่เสร็จเลยเราก็จะแบบอุ๊ยคาใจอะไรเงี้ยก็ให้พีพีไป
เอามีที่ต่อไหม
หนูก็ต่อที่เหลือๆของเขานั่นแหละพี่
เออ
เออ
วันนี้ถ้าอยากต่ออะไรสักตัวบิวกิ้นอยากต่อตัวอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
ถ้าอยากต่อเลโก้สักตัวบิวกิ้นอยากต่อตัวอะไร
ปราสาทนะครับเพราะเขาชอบแบบชอบปราสาทชอบแบบเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกชอบประสาท
เออคือบิวกิ้นชอบประสาท
จริงเหรอ แต่ดูหน้าบิวกิ้นนิ่งมากเลยนะ
เขาชอบปราสาทเขามันมีทั้งแบบปราสาทอย่างนี้แล้วก็ปราสาทในนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วบิวกิ้นว่าไงอ่ะชอบเราเรา
เอาบิวกิ้นว่าไงต่ออะไร
อะไรนะฮะ
ชอบเหมือนที่เขาพูดไหม
เขา
ต่อเอาต่ออะไรให้เขาอะครับ
เออ
เอาสิเอาสิเอาสิ
ฮะก็ผมก็ต่ออะไรดีๆอะครับอะไรดีๆผมก็อยากต่อให้หมดไม่แบบแต่อะไรประสาทที่แบบซ้อนท้องคำเป็นคำที่ไม่ดีผมก็ไม่อยากจะต่อให้อะไรแต่อะไรที่ดีๆผมก็ต่อให้อยู่แล้ว
อะไรบ้างอะไรดีๆอะไรดี
ฮะ อะไรดีๆก็มากมายหลายอย่าง
ๆไม่เห็นให้อะไรเลยเดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
เขาเขาเขาชอบ เขาชอบ Star Wars
เดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
อ่า
จะเอาอะไร
เอาพูดแล้วนะ
เออ อ่ะมันอยู่ใน YouTube นะ
เออ
ไม่คือผมว่าอย่างนี้อ่ะพี่หวานพูด
ไม่ไหว
คือยังไงหมายถึงว่าต้องมีของให้กัน
ตลอด
ตลอดทุกเดือนหรืออะไรยังไงคะ
เปล่าครับ
ก็เป็นไปตามสถานการณ์มากกว่า
แซวเล่นๆเฉยๆครับผมก็
เออ เออ
เราได้จริงไหมได้จริงไหม
ถ้ามี อะไรนะฮะ
เราได้จริงไหม
มีได้จริงบ้างไหม
เขาจะให้จริงปะล่ะ
เอ
เออ
อ
เขาเปย์เรามะ อันนี้พี่ถามแบบชาวบ้านพี่อยากรู้เขาเปย์เรามะ
นี่ผมไส้แห้งแล้วเนี่ยจ่าย
คำถามจากชาวบ้าน
เขาเขาเปย์หนูไหมเหรอพี่หนูเปย์เขาเยอะกว่า
เออ
ทำไมเราพี่พี่เป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
พี่พี่เป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใส่เปย์
คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ รอรอโอกาสอย่างเงี้ยเหรอ
ปกติ
รอโอกาสเราค่อยให้
ปกติซื้อให้เขาบ่อยไหมพี่หมายว่าซื้อของที่เราเห็นแล้วเอ้ยมันไม่เหมาะกับบิวกิ้นแล้วก็เออซื้อไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีมีซื้อเก็บเก็บไว้บ้างครับผม
ตอนนี้มีเก็บไว้บ้างไหมคะที่ยังไม่ได้ให้
มีครับมี
อ่า
มีเหรอ
มีจริงๆถามพี่หวานสิ
อ๋อ
อาจจะให้เมื่อไหร่
คือ คือรู้ว่าเขาอยากได้อะไรอย่าง
บางอย่างมันเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้
อยากได้จริง
อ่า
ยครับแล้วคราวนี้แบบพอเราเห็นปุ๊บมันแบบมัน limited มากๆเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแบบวันเกิดวันอะไรเราค่อยให้
อ๋อคือแบบ
ใกล้วันเกิดยังใกล้วันเกิด
ก็จะเป็นพวกตอนต่างๆที่เขาซื้อให้เหรอเขาซื้อมาเขาก็ถ่ายลงให้เขาเก็บ
เออ
ให้ต่อแซวแซว
คือเรื่องราคา ราคาเราไม่เกี่ยงอยู่แล้วถ้าแบบ
ราคาไม่เกี่ยง
เอ
เอ
เออ
อ
อ
อะไรนะครับ
ก็สายเปย์ไง
ไม่ไม่เป็นอะไรอะไรที่แบบมันมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมเรื่องราคามันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่รู้สึกว่าถ้าให้แล้วเขาชอบมันมันมันดีเขาเขารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออ
เออ
นับไว้ไหมคะว่ากี่ชิ้นแล้ว
มีค่ามากกว่า นับได้ไหมครับ
ที่ได้ไปกี่ชิ้นแล้ว
น่าจะเกิน สี่สามสิบสี่สิบได้
เออ
แสดงว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะแสดง
ที่อยู่ในส
อะไรนะครับ
ว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะถ้ามันเกินสามสิบชิ้นน่ะ
วันสบตากันครั้งแรก
หมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันนะครับ
วันสบตากันครั้งแรก
ตั้งแต่รู้จักกันนะไม่ใช่แบบปีหนึ่งนะหมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันมาอาจจะ
อ๋อ
ใช่ครับภายในห้าปีอะไรหกปีแล้วปีนี้ปีที่
เท่าไหร่นะ
รอยไม่สิ้นค่ะ
หกแล้ว
อย่างเวลาซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยมันมันมันคิดว่าถูกใจแค่ไหนเราต้องเดาใจเขาแค่ไหนว่ามันจะถูกใจเขามากไหม
ไม่ใช่หรอก
คนเนี้ยหนูส่วนใหญ่หนูซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเดาไม่ค่อยยากเลย
รู้ได้ไง
เพราะว่าแบบเวลาเขาพูดอะไรมาอะไรเงี้ยเราจะแบบฟังตลอดไงว่าอ่าเขา
อืม
เฮ้ยผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วจริงๆอะ
ช่วงนี้เขาอินอะไรเขาอะไรอย่างงี้
มันมันพี่พี่ค่อนข้างรู้ใจบิวกิ้นนะว่าเขาชอบ
อืมอืม
แต่เขาไม่เคยรู้ใจอะไรหนูนะ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
เอ อ
อ่ะเรารู้ใจเขาไหมเธอ
เรารู้ใจบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
เธอรู้ใจเขาไหม
ผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
เออแต่ที่จริงไลฟ์
เออ
ราคา
สไตล์ของเราค่อนข้างแตกต่างกันเนาะแต่ว่าเหมือนกับว่าจะอยู่กันได้ด้วยความแตกต่างของไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
รวมๆกันแล้วเป็น สิบล้านอะไรอย่างงี้ไหม
ผมว่าก็จริงๆแล้วเราก็เคารพกันอะไรเงี้ยหมายว่า
แต่ก็พอได้
อะไรอะไรที่เราเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เราเราก็ให้ให้ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วมันเป็นตัวตนเขาเราก็ไม่ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆผมว่าพอเราเห็น ต่างคนต่างมีความสุขกับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำผมว่าก็ก็ก็พอแล้วเลยไม่ได้แบบอยากจะให้มันแบบ
พี่พี่ พี่พี่บอกว่าราคาแบบไม่ได้ติดแต่ว่าพี่ก็อยากรู้ว่ารวมรวมสามสี่สิบชิ้นเนี่ยเท่าไหร่
อะไร ประมาณ แปดพัน กว่าล้าน
ตายแล้ว ซื้อห้างนี้ดีกว่าแปดพันกะลา
แต่มันต้องหลักล้านแน่นอนแบบ
อ้าว
เออ
อะไรนะครับ
หลัก
มันก็ต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่า
แปดหลักอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่รู้ว่าพี่แบบซื้อซื้อด้วยความที่แบบอยากให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ไม่ได้มองว่าแบบเออเราซื้อไปแล้วเท่ากี่บาทเขาต้องซื้อคือเรากี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราเคยได้คืนสักครึ่งหรือยังคะ
เออแล้วที่บิวที่บิวกินทำให้เราอ่ะ
อะไรนะ
นี่ผมดูเป็นคนหน้าเงินมากเลยตั้งแต่สัมภาษณ์
ซื้อคืนหน่อยคืนเดียวว่าอ่ะ
เออ
เออ
เดือนนี้ซื้อให้หน่อย
อะไรนะ ก็ซื้อให้ตลอดนะ
เออ
เออ
ผมว่าปีนี้ผมก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน
เออ มีมีที่ประทับใจไหมพี่ที่พี่เขาให้
ประทับใจเหรอครับ อืม
มีชิ้นไหน
ทุกชิ้นนะครับคือไม่ไม่ได้รู้สึกว่าชิ้นไหนจะต้องแบบพอชิ้นแพงแล้วประทับใจหรือไม่แพงแล้วประทับใจอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกว่าชิ้นไหนที่เขาให้แล้วแล้วทุกๆชิ้นที่เขาให้มากกว่าพี่พี่รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่ากับจิตใจ
มีตู้มีตู้เฉพาะเลยไหมคะตู้บิวกิ้น
ตู้บิวกิน
อาจจะไม่มีอาจจะเก็บเก็บรวมๆกันบางอย่าง
อ่าหัวเตียงอย่างเงี้ย
ในตู้แล้วกันตู้ชั้นบน
เออ
เออ แล้วบิวกิ้นอ่ะมีตู้พี่พี
ไม่ไม่ไม่ได้มีตู้แต่ว่าก็จะมีเก๊ะอะไรเงี้ยที่เก็บไม่ไม่ได้แบบเพราะของมันหลากหลายมากอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แบบเป็นของที่แบบบางอย่างมันเอาไว้ใส่บางอย่างมันเอาไว้ใช้อะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เป็นของโชว์หมดอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเก็บเก็บรวมไว้อะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่เขาให้แล้วให้เขาเราเขาไม่ค่อยใช้
อ่ะถาม ถามถามถึงเรื่องงานบ้างของหลังจากนี้สองคนก็จะมุ่งเน้นไปที่งานเพลงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
จริงๆจริงๆไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยคือผมว่าจริงๆแล้วเราเรามองตัวเองเป็นศิลปินเลยไงซึ่งซึ่งเราเราก็ ดันดันโชคดีที่เราเราดันอินทั้งฝั่งเพลงแล้วก็ฝั่งแสดงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าตัวตนเรามันมันบอกสิ่งนั้นว่าเรามีความสุขที่เราจะได้ทำมันทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยอย่างอย่างช่วงเนี้ย เราก็ทำงานเพลงเราก็มีความสุข happy กับมันเลยแต่หมายถึงว่า ในในอีกความรู้สึกหนึ่งเราก็คิดถึงงานแสดงแล้วเราก็เหมือนกับว่ารอรองานแสดงที่ที่มันใช่สำหรับเราที่ที่เราจะมีโอกาสได้ทำแล้วเราเราอินไปกับมันอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆมีมีผู้จัดยื่นบทหรือยื่นอะไรให้จับคู่เราบ้างไหมคะมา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 บ้างไหม
ที่จริงที่จริงมีติดต่อมาครับผมแต่ว่าด้วยด้วยเอ่อไทม์ไลน์ที่เราวางไว้แล้วด้วยหรือว่าด้วยตัวบทเองหรืออะไรหลายๆอย่างเนี้ยครับคือคือเราสองคนอยากจะเลือกรับงานที่เหมาะสมกับพวกเราจริงๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่าทำมันแล้วเราเราอยากจะอินกับมันจริงๆตั้งใจทำมันจริงๆด้วยครับก็เลยก็เลยเลือกอะไรที่มันดูเข้ากับตัวเราดูเป็นตัวเราด้วย
ติดไหมถ้าว่าแบบต้องเล่นด้วยกันไปเล่นกับผู้อื่นไม่ได้แล้ว
จริงๆก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะจริงๆหมายความว่าอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาพีพีเขาก็มีไปเล่นกับคนอื่นผมก็มีไปเล่นกับคนอื่นมาบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหมายถึงว่าพอมันเป็นงานใหญ่ๆมันยังไม่มีโอกาสที่มันเหมือนกับว่า
ใช่
เหมาะเจาะมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราเราจะต่างคนต่างไปไปทำงานอื่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราเราไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดกันขนาดนั้นว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องทำงานคู่กันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าอย่างอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสมากกว่า
อย่างงานแสดงจริงๆคิดจะทำด้วยกันไหมคะว่าเหมือนก็เปิดบริษัทด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆผม
ที่จริงมันคือคนละบริษัท
อ่
เรา
แต่ว่าใช้ทีมเดียวกันครับผม
า
อ่า
อืม
จริงๆอยากจะทำด้วยกันเลยมาเพราะว่าหลายคนก็อยากให้เรากลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกัน
เป็นโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์ด้วยกันเป็นซีรีส์ใช่ไหมครับก็รอดู
เออ
ก็อยู่อยู่อยู่ที่โอกาสนะอยู่ที่โอกาสหมายถึงว่าทุกทุกทุกงานเลยเนาะในฝั่งงานแสดงอาจจะนี่ของผมนะผมผมก็ค่อนข้างคิดถึงงานแสดงมากเหมือนกันเรารู้สึกว่าเรา
โอกาส อืมเราอยู่ที่โอกาสมากกว่าครับ อืม
มันเป็นสิ่งที่เราเรามีเคยมีความสุขกับมันมากๆแล้วแล้วมันกำลังเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำมันมาในสักพักหนึ่งเราเริ่มคิดถึงเราเริ่มอยากจะเห็นตัวเองมีพัฒนาการในในฝั่งนี้เหมือนกันหรือว่าอยากจะลงไปสนุกกับการทำการแสดงเหมือนกันเลยก็
ครับ
อย่างที่บอกคือแต่ว่างานแสดงมันเป็นงานที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าทีมที่ทำผู้กำกับบทหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราอินกับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนั้นไหมหรือว่าวิธีการทำงานแบบนั้นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยก็ก็มันมันตัดสินใจยากเพราะว่าเหมือนว่าเราเราก็ใช้ effort ค่อนข้างสูงในการทำงานแต่ละงานของการแสดงด้วย
แต่ถ้ามีโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับพวกเราพวกเราคิดว่ามันมันใช่แล้วเราก็อยากจะทำแล้วก็
ครับ
ลงไปทำ
แต่ แต่ว่าไม่เคยทำคู่กัน
ตอนนี้ก็จับมือรับอีเวนต์คู่ไปก่อน
แต่ไม่เคยทำ
<laughs> รับอีเวนต์คู่ไปก่อน
อยู่ที่จังหวะและโอกาส
อ่าอ่ะอย่างอย่างซัม Summer Sonic ตอนนี้ได้ซ้อมด้วยกันบ้างหรือยังคะ
จริงๆยังไม่ได้เริ่มซ้อมแต่ว่าช่วงช่วงนี้เราเพิ่งจะสรุปเรื่องของอ่ารูปแบบโชว์เนาะว่าเราอยากจะไปสื่อสารอะไรในฐานะของของศิลปิน
ไทย
ไทยที่เราได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราวางรูปแบบโชว์ยังไงเราจะ balance ความเป็นตัวตนของศิลปินของเรายังไงแล้วเราจะเล่า message ที่เราอยากจะเล่ายังไง อ่าหรือหรือว่ามันเป็นเรื่องของการจัดตารางคิวซ้อมหรือว่าการการทำการหาทีมมาทำ music ใดหาทำทีมทำโชว์หรือว่าแม้กระทั่งกราฟิกหรือ detail ต่างๆหรือการจัดการเรื่องการการไปที่นั่นอะไรเงี้ยคือพอพอเราเปิดบริษัทที่เราทำเองมันเหมือนกับว่าจริงๆ job เนี้ยเราเรารับมาทำเองเราก็ต้องรับรู้ทุกอย่างแล้วก็คอย manage สิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าช่วงนี้หลังบ้านจบแล้วต่อไปก็คือตอนนี้วางคิวซ้อมเสร็จแล้วต่อไปก็คือจะเป็น
ครับ
process ของการซ้อมอะไรเงี้ย
ก็คือลงไปดู detail เองทุกอย่างในทุกๆโชว์กระบวนการขั้นตอน
เกือบทุกๆอย่างครับ
เกือบทุกอย่างจริงๆก็จะมีทีมช่วยแหละครับก็จะมีทีมพี่ๆหลายๆคนมากๆที่ที่เข้ามาช่วยเราตรงนี้แต่ว่าเหมือนว่าเราเราเราในฐานะของคนที่ ทำบริษัทเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนี้ด้วยร่วมออกความเห็นร่วมตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ย
พอแบบต้องทำเองแทบจะทั้งหมดจากที่แบบเออมีคนคอยจัดการให้เมื่อก่อนในค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไงบ้างคะรู้สึก
ก็
เหนื่อย
คิดว่ามัน
ก็เดิน
เหนื่อยไหมก็คงอาจจะมีหน้าที่มากขึ้นเราก็ต้องเหนื่อยขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็เป็นอีก
พี่ทำอะไร
อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ฝึกตัวเองด้วยจากการที่เราไม่อาจจะไม่ได้รับรู้ว่าคนเบื้องหลังจริงๆเขาเหนื่อยขนาดไหนในการกว่าจะคุยงานมาเป็น process ยังไงคราวนี้เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยเราตัวเราเองเราจะได้ไปทำงานหน้าๆได้อย่างเข้าใจเนื้องานมากขึ้นด้วยครับ
เตรียมเตรียมเพลงไว้ยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เตรียมเพลงที่เตรียมไว้เป็นยังไง
ก็จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ต้องเป็นเพลงเป็นเพลงตัวเราหรอกเป็นเพลงศิลปินของทั้งพีพีแล้วก็ผมเป็นเพลงคู่เลยแต่หมายว่า เพราะอันอันนี้เล่าแบบรวมๆจริงๆมันก็จะมี message ที่เราอยากจะไปเล่าแล้วมันก็จะเป็นเพลงที่มาเสิร์ฟ message message นั้นอยู่เป็นเป็นธีมอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นธีมอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปรอดูในงานดีกว่า
รอติดตาม ครับ
แบ่งเวลาในการดูแลตัวเองยังไงอย่างเมื่อวานก็สามงานวันนี้ก็งานมาแล้วงานซ้อมเวที Super Sonic ก็ยังต้องซ้อมกันอยู่
ก็ก็จริงๆก็มีมีพี่ๆคอยช่วย balance ให้ด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าพี่ๆผู้จัดการหรือคนนึงเขาเขาคอยคอยเหมือนกับว่าคอย manage ให้เราว่าเอ้ยอันไหนเร่งรีบกว่าอันไหนเร่งรีบน้อยกว่าหรือว่าอันไหนต้องทำก่อนทำหลังหรือว่ามีอะไรต้องทำบ้างเขาก็จะคอยทำให้ชีวิตเราง่ายที่สุด เราแบบสะดวกสบายในการทำงานที่สุดอะไรเงี้ยก็ก็ก็ยังเขาก็ยังดูความเป็นไปได้ว่าเอ้ยมันมันหนักแต่ว่ามันก็ยังยังยังไหวแล้วก็เหมือนว่าไม่ไม่ได้ทำให้เราเหมือนกับว่าเหนื่อยจนมากเกินไป
อย่างการรับงานเดี๋ยวจะลดลงไหมเพื่อต้องเอาเวลาไปทุ่มเทกับการซ้อม Super Sonic
หมุนหน่อยหมุนมือ
อะไรนะครับ
การการรับงาน ต้องลดลงไหมเหมือนว่าต้องเอาเวลาไปซ้อม
ที่จริง
Summer Sonic
ที่จริงที่ล็อกไว้สำหรับซ้อมอะครับผมก็คือล็อกไว้เดือนหน้าเกือบทั้งเดือนเลยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งประมาณห้าวันแล้วก็ในวันที่วันที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับพยายามจะไม่รับงานอื่น
วันนี้วันเกิดน้องพิม
คือเหมือนเราจะได้โฟกเราสองคนจะได้โฟกัสกับงานจริงๆ
อย่างบิวกิ้นป่วยเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่างานก็หนักแล้วก็เริ่มเริ่มกำลังป่วย
ก็จริงๆเราเราหนีไปเที่ยวมาเราก็ต้องกลับมาเราก็เหมือนมาชดเชยตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็สนุกสนุกดีครับเหมือนว่า อ่าจริงๆคิวคิวช่วงเนี้ยมันมันแบบมันมันวางไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็ยังไหวอยู่ครับหมายความว่าอันอันไหนที่มันมากเกินไป พี่ๆเขาก็จะคอยดูแลให้เราอยู่
อะไรอ่ะ
ด้วย
ท่านป่วยเป็นไงบ้างบิวกิ้น
ยังยังไม่จบ
มึงจุกวายดิมึงจุกวายดิ
มันพีพีก็เป็นห่วงเรามากเลยนะ
อ๋อ
ไว้วันศุกร์บ้าง
เรื่องที่เราป่วย
ได้ได้อยู่ครับยังยังแบบยังยังยังไหวสบายมากๆครับหมายถึงว่าก็
ไว้วันศุกร์บ้าง มึงเขียนยังไงวะเขียน
มีป่วยป่วยบ้างแต่ว่าก็โดยรวมเราก็ยังยังยังสนุกแล้วก็ยังพร้อมทำงาน
เชียร์ทุกคน
พีพีมาดูแลเขาบ้างไหมเนี่ยเวลาตอนเขาป่วย
อ่ายังยังยัง
อะไรนะครับ
คอยเตือนคอยดูแลเขา
โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสนามมาแล้วมึง
ตอนเขาป่วยใช่ไหม
ดูแลแล้วมึง
คืออะไรเราช่วยได้เราก็ช่วยหมายความว่าในงานอย่างในงานอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเราเราก็พูดแทนให้ได้บ้างเราก็จะแบบหาเนื้อแบบ คือพยายามแบบช่วยเขาในในในสิ่งที่เราทำได้
ที่ที่มี
อ่ะฝากให้กำลังใจนะแฟนๆอ่ะแฟนๆให้กำลังใจ
อ่าฝากเลโก้นะคะ
อ่ะฝากอะไรบ้าง
ฝากอะไรนะฮะ ฝากให้กำลังใจแฟนๆเลโก้เหรอ
นี่เขาให้กำลังใจเราทุกงานเลยครับทุกงานเลย
ทำไมอะไรเขาป่วยเหรอ
อะไรนะฮะ
พูดถึง
ให้กำลังใจพี่พูดถึงแฟน
ให้
อ่ามาถึงแฟนอ่ะ
ก็
ก็
อ่ะ
อาพีพีก่อน
เขาพูดนะ
เธอก่อน
อ่ะเขาพูดนะ
เธอก่อน
อ่ะเขาพูดนะ
เธอก่อนไงนะ
หนึ่งสองสาม action ค่ะ
โอเคครับผมก็ยังไงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่มา support พวกเราไม่ว่าจะเป็นงานนี้งานเมื่อวานหรือว่าทุกๆงานเลยพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราจริงๆเนาะในการในการทำงานหลายๆงานให้มันผ่านไปได้ถ้าไม่มีพวกเขาพี่รู้สึกว่าเราสองคนก็ไม่มายืนตรงนี้ด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะตั้งใจทำงานข้างหน้าทำงานที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยให้มันดีเพื่อตอบแทนพวกเขาเหมือนกัน บิวกิ้นครับ
ก็จริงๆดีดีใจมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสุขมากๆเลยเหมือนว่าอย่างอย่างที่อย่างที่พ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 ี่ถามอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะออกมาทำงานทุกวันอยากจะออกมาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเพราะเรารู้ว่ามีคนรอดูเราอยู่มีคนที่ให้คุณค่ากับกับตัวเราที่เราจะมามาอยู่ในที่ต่างๆอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้กับให้คุ้มกับเวลาที่เขาเสียมาคุ้มกับความรู้สึกความคาดหวังที่เขามีให้กับเราทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่แล้วก็แล้วก็ไม่มี
เจอกันตั้งแต่ปีใหม่อ่ะ
ไม่มี ไม่มีเหตุผลที่จะแบบอยากจะพักเพราะเรามีความสุขกับทุกๆครั้งที่เราได้ออกมาเจอทุกคน
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เคลียร์ตอนนี้
ถ่ายรูป